หมอทำขวัญนาคอิงฟ้า วราหะ สวยสับฉบับแกรนด์คว้ามงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2022 ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีมิสแกรนด์แห่งเมืองหลวง บรรยากาศคึกคักเต็มไปด้วยกองเชียร์ ป้ายไฟ โปสเตอร์นางงามมากันแบบจัดเต็ม
รู้สึกตื่นเต้นค่ะทั้งแบบผู้เข้าประกวดแล้วก็ตัวเราเนาะเราก็เลือกยากมากค่ะแบบคะแนนแบบรอบต่อรอบเลยค่ะแบบน้องๆเก่งกันมากเลยค่ะเราอยากชูเรื่องเกี่ยวกับพวกสังคมใช่สิทธิมนุษยชนแล้ว
วิดีโอขึ้นมาตะเกียครับก็จะมีการถามพวก ประชาชนคนทั่วไปด้วย ซึ่งก็จะทำให้มีส่วนร่วมมากขึ้นครับก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งของงานครั้งนี้ครับ
เรามีตัวเก่งเยอะนะคะเราก็ต้องทำการบ้านแบบค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเรากลัวว่าทุกๆคนนะคะจะคิดว่าเอ้ยมีแบบ คิดว่าจะให้มงใครไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบเราก็เลยแบบจะต้องเหมือนทำการบ้านเยอะในเรื่องของแบบกฎกติกาค่ะขอแสดงความยินดีกับอิงฟ้านะก็ถือว่าน้องก็เก่งนะคะแล้วก็องค์รวมหลายๆอย่างนะคะแล้วก็หวังว่าจะถูกใจแฟนๆทุกๆคนด้วยนะคะค่ะแล้วก็แอมหวังว่าอิงฟ้าจะไม่ทำให้แอมผิดหวังค่ะรวมถึงกองใหญ่ด้วยค่ะ Miss Grand Thailand ค่ะ 2022 ค่ะ
ทันทีที่พิธีกรประกาศผู้ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2022 คืออิงฟ้า วราหะ สวยสับฉบับแกรนด์ถือว่าครบเครื่องจริงทั้ง Beauty Body and Brain สวมมงกุฎสายสะพายพร้อมปฏิบัติภารกิจ รวมถึงก้าวสำคัญบนเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ค่ะ